ได้ผ่านพ้นไปด้วยดีปราศจากอุปสรรคต่างๆแต่สิ่งที่จะขอยกย่องชมเชยก็คือ ทุกองค์ พระวีรยุทธสุภัทโทที่มาอยู่กับวัดอุมลองได้มา มาสร้างมาแบ่งมาทำอะไรอย่างต่างๆที่ ผู้คนทั้งหลายได้มาหูมาหันก็ได้เป็นสิ่งที่ แสดงความดีอกดีใจกับศรัทธาพ่อแม่พี่น้องบ้านหาว่า สามารถ มีความร่วมไม้ร่วมมือสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ ถ้าไปเทียบกับหมู่บ้านอื่นบ่สามารถที่จะทำได้ก็เพราะว่า ความร่วมไม้ร่วมมือความ สมัครสมานสามัคคี การที่จะทำอันอย่างขึ้นมานั้นได้นั้นก็ขอว่า ต้องช่วยกันคิดต้องช่วยกันทำต้องช่วยกัน สร้างช่วยกันแปลง สิ่งที่จะทำขึ้นมาได้ บ่เต้าแต่นั้นได้มีผู้ใหญ่เสน่ห์ ผู้ช่วยลุงทิวาสุวรรณอัตผู้ช่วยวิเชียรคำศรีวาดพ่อเทาพ่อล้วน พ่อสุบิน ลุงสงัด ปยาวัจกรร้อยตำรวจตรีชันฤทธิยพันธ์คุณลุงสิทธรยอดทาภู
แอลถ่ายวิดีโอไว้เด้อแอล
พ่อกำนันอินแก้วพ่อหลวงอินทญาติหลายท่านหลายคน
แอลวิดีโอไว้เด้อ
ทั้งพ่อบ้านแม่บ้านหัวหน้าเขตทุกหัวหน้าเขต ถ้าจะเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามของท่านในวันนี้ก็คงจะนัก
เมมมันน้อยถ้าเมมมันนักถ่ายได้นักกะ
คงจะจำเอาไว้ สรุปแล้วว่าทุกท่านทุกคน ช่วยกันทำช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ออกมาในลักษณะนี้
วิดีโอไว้
เพราะว่าโดยความร่วมไม้ร่วมมือทั้งหลายฝ่ายด้วยกันซึ่งอาตมาก็ มาอ่านภาพนี้แล้วก็ดีอกดีใจก็สามารถที่จะ กล่าวในที่นี้ได้ก็เพราะว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นได้นั้นก็เพราะว่าความร่วมไม้ร่วมมือ ซึ่งกันและกันก็ขอว่าปีต่อไปนะ ปีห้าหกเนี่ย ก็ขอว่า จะเอาใหญ่กว่านี้หรือว่า เอาน้อยกว่าถ้าเอาน้อยกว่านี้ทุกองค์ก็คงจะพอใจเนาะ เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นแล้วต้องขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นก็ขอฝากถึงคณะกรรมการทุกท่านทุกคน ได้ก็มีศรัทธาทางบ้านเวียงโดยผู้ใหญ่เสน่ห์ เมืองมุนผู้ช่วย พ่อบ้านแม่บ้านได้มาช่วยกันอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นภาพที่ดีที่ทุกคนได้เสียสละมาร่วมไม้ร่วมมือซึ่งกันและกันซึ่งอาตมาก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งทุกท่านทุกคนที่ได้ ช่วยกันในงานครั้งนี้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลง ซึ่งอาตมาภาพหลังจากที่ ได้ปั่นปอนมาช่วงเช้าก็ใช้เวลามา เมินนานพอสมควรเสียงก็รู้สึกว่าจะแหบแห้งพอสมควร หลังจากวันนี้ก็คงจะเข้าที่แล้วว่าการ ที่จะจัดงานแต่ละครั้งแต่ละโอกาสเนี่ยมันก็ มันต้องใช้เวลาพอสมควร รายชื่อรายนามที่ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องที่ได้เป็นเจ้าภาพโต๊ะจีน ทั้งหมดสิบหกตัว สิบหกตัวได้มีเจ้าภาพครบหมด ที่ได้ ร่วมไม้ร่วมมือตลอดถึง ดาบตำรวจชยพลรอดจากถิ่นคุณลัคนา รอดจากถิ่นได้ถวายตู้ เพื่อเก็บเอกสารมา ตู้ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง บุญใดกุศลใดที่ท่านทั้งหลายได้กระทำ ก็ขออนุ